สวัสดีครับ มาแล้วกับหวยลาวพัฒนานะครับผม หวยลาว วันที่ 26 นะครับ เดือน 4 64 นะครับผม วันนี้ก็จะมีเลขเด่น เด่น 4 นะครับ สองตัวเจาะคร่าวๆ เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมี 42 45 นะครับ 46 นะครับผม 47 แล้วก็ 48 นะครับ ตัวรองก็จะมี รอง 1 นะครับ เจาะคร่าวๆ เหมือนเดิมนะครับผม ตัวรองก็จะมี 12 นะครับ 13 นะครับผม แล้วก็ 15 16 นะครับ ก็ 18 นะครับผม สามตัวเจาะคร่าวๆ เหมือนเดิมนะครับ สามตัวก็จะมี 842 นะครับ 547 นะครับผม แล้วก็จะมี 813 นะครับ แล้วก็ 416 นะครับผม ขอบคุณที่มาติดตามและรับชมนะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ สองตัว สามตัว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ